ก็กราบสวัสดีครับน้าๆเอาวันนี้ผมก็มา ตกปลานะ จะมาตก เหยื่อที่เหลือเนี่ย เป็นฟาร์มเฮาส์ ผมจะร้อยมาลัยอย่างเดียวเลยนี่ไม่มีตะกร้อมามาสองคันตัวนี้เบ็ด เป็นคลอง ระพีพัฒน์นะครับ แถวเขื่อนสร้างใหม่ ผมมาลองดู เนี่ยนะ นี่ผมใช้แต่ร้อยมาลัยนะ รอชมครับ แต้มนะครับวันนี้เป็น สังขวาด วางหรือเปล่าตัวเริ่ม ตัวใหญ่มากครับ ยอดครับผม นี่ผมต้องย้ายหมายนะครับวันนี้ฝนตก อยู่ไม่ไหว เดี๋ยวไปหาหมายอีกหมายนึงครับ ตอนนี้ก็มาหมายใหม่แล้วนะครับ มาหลบฝน แต่ก็อยู่หน้าเขื่อนนะเห็นเขื่อนไหมครับ อยู่เขาเรียกหน้าเขื่อนท้ายเขื่อนท้ายเขื่อนมั้ง ตอนแรกผมอยู่หน้าเขื่อนนะนี่ก็อยู่ท้ายเขื่อนนะ นี่ก็ผมก็ลง เบ็ดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มารอชมครับว่าตรงนี้จะมีตัวไหม คันแรกเหมือนมีอาการนะครับ ว่างครับผม ตัวสวยอยู่ วาดอีกแล้วนะสามตัวแล้วนะ ประมาณใช้สวย สังวาส แล้ว วันนี้ผมก็ ขอตัวกลับบ้านก่อนนะครับ เวลา สามโมงอ่ะจะสามโมงเย็นแล้ว มาดูผลงานครับวันนี้ ที่เขื่อนหนองขนากนะ อืม ร้อยมาลายอย่างเดียวนะ ส่วนมากจะเป็นสังขวาส สังวาสน่าได้ห้าตัว พวกตะเพียนก็ สี่ตัว